ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี กับผู้ติดตามกันทุกๆคนนะครับก็วันนี้อ่ามาในคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงอีกแล้วนะครับก็เท่าที่เห็นนี่เลยนะครับนะที่เห็นนี่เลยโฟกัสโฟกัสให้ดูเลยนะครับนะ <laughs> ตู้ลำโพงสิบห้านิ้วตะบันหน้านะครับนะที่เห็นสภาพเก่าๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับนะตัวนี้อ่าเรียกเป็นตัวไม่ดีเรียกเป็น สองใบดีกว่าเรียกเป็นใบดีกว่าเนาะว่าตู้ลำโพงมันต้องเรียกเป็นใบเนาะ <laughs> นะครับนะก็ อ่าตู้ลำโพงนะครับตะบันหน้าสิบห้านิ้วสองใบนี้นะครับสองใบข้างนี้นะครับนะที่เห็นเก่าๆนี้นะครับนะลูกค้าตกใจว่าเฮ้ยทำไมตู้มันเก่าแท้นะครับ <laughs> งานนี้เป็นงานซ่อมนะครับงานเขาเรียกว่า งานอะไรล่ะงานรับประกันงานเคลมอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับนะ <laughs> นะเดี๋ยวจะงงว่าเฮ้ยขึ้นงานตู้ใหม่ทำไมมันสภาพเก่าแท้อันนี้ไม่ได้ขึ้นใหม่นะครับอันนี้คือลูกค้าเอามาซ่อมนะครับนะลูกค้าจัดไปเป็นปีๆแล้วนะครับส่งมาซ่อมนะครับลูกค้าชื่อ ช่างไม้นะครับช่างไม้บ้านขุนนะครับ <laughs> ช่างไม้บ้านขุนอืมจำชื่อให้แม่นนะครับช่างไม้นะครับซ่อมทุกอย่างเหมือนกันนะครับจะเป็นเครื่องยนต์นะครับมอตงมอเตอร์นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ซ่อมนะซ่อมเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับเท่าที่รู้มานะครับฝากโปรโมทไว้แล้วกันนะครับอยู่บ้านขุนนะครับก็อ่ะเขาเรียงกันเลยเนาะนะที่โฟกัสนี้เลยนะครับเขาเรื่องกันเลยนะครับก็จะมาทดสอบนะครับทดสอบเสียงให้ดูกันนะครับว่าเสียงเป็นอย่างไรนะครับนะสะเทือนไหมอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามในท้องเรื่องนะครับนะโอเคอธิบายซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตู้ลำโพงสองใบนี้นะครับก็ โดยเนื่องจากว่าช่างไม้นะครับนะช่างไม้บ้านขุนนะครับก็เขาเรียกว่าช่วงนั้นช่วงนั้นเขาเลยมีเทศกาลนะครับช่วงนั้นเป็นเทศอ่าเป็นช่วงเทศกาลก็เอาตู้สองใบเนี้ยก็คือแกมีสี่ใบแกตู้สองใบเนี้ยเอาไปออกงาน ตอนออกงานเสร็จแล้วแกกลับมาแกเล่าให้ฟังนะแกกลับมาและแกก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้ ช่วงจังหวะเก็บก็คือแบบเหมือนเอาทางหน้าตู้หันเข้ากำแพงนะครับสบายเลยครับนะสบายไอหนูได้บ้านใหม่ <laughs> ประมาณนี้นะครับหนูเข้าไปทำรัง เข้าไปกัดหน้าดอกลำโพงนะครับก็โดนเจ้าตู้สองใบนี้นะครับก็คือหน้าดอก นะครับเรียบร้อยนะครับนะหน้าดอกเป็นรูนะครับหนูเข้าไปกัดไปกินนะครับนะส่วนอีกสองใบนะครับรอดนะครับรอดเพราะว่าอีกสองใบไม่ได้ประกบนะคือหันออกมานะครับออกมานะครับก็เลยรอดนะครับหนูก็เลยไม่เข้าไปกัดไอ้สองใบนี้หันเข้าแพงปุ๊บหนูจัดการเลยนะครับนะหนูเข้าไปกัดหน้าดอกทำให้หน้าดอกเสียหายนะครับก็เลยส่งมาให้ซ่อมนะครับนะส่งมาให้ซ่อม ผมก็ทำการซ่อมให้เรียบร้อยปะหน้าไปเรียบร้อยนะครับก็จะมาทดสอบมาเทสให้ดูกันนะครับก็สเปคสองตู้นี้ดอกไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าอ่า ช่างไม้จัดสเปคไม่เท่ากันอยู่แล้วก็คือรอบแรกจัดวอยสองนิ้วครึ่งไปสองดอกนะครับรอบสองจัดวอยสามนิ้วไปสองดอกนะครับและไอ้หนูมันก็เข้าไปกัดอย่างละดอก <laughs> นะก็คือยี่ห้อละดอกโอ้โหมันไม่ได้กัดเป็นคู่มันกัดยี่ห้อละดอกนะครับนะก็ ส่งเข้ามาซ่อมนะครับก็ตู้ล่างนะครับตู้ล่างสเปควอยสองนิ้วครึ่งนะครับโครงปั๊มนะครับส่วนตู้บนสเปคสามนิ้วนะครับวอยสามนิ้วนะครับก็โครงปั๊มเหมือนกันนะครับนะก็ทำการปะเรียบร้อย <laughs> นะก็ อ่าจะมา test เสียงให้ฟังให้ชมกันนะครับอ่ะโอเคนะครับเห็นเป็นแผงนี้ไม่ได้เปิดหมดนะเพราะว่าเราเจาะจงนะครับเราเจาะจง test ตู้สิบห้านิ้วตะบันหน้านะครับสองใบนี้นะครับกับเสียงกลางเท่านั้นนะครับตู้สิบแปดตะบันหน้าไม่ได้ต่อสายนะครับนะเดี๋ยวหาว่าลักไก่ต่อสายอีกนะครับนะก็ดูสายนะครับนะชัดเจนนะครับนะ นี่ ชัดเจนนะครับ สายสีน้ำเงินกับสายสีน้ำตาลคือสายที่วิ่งมาจาก power นะครับเห็นไหม อ่านี่นี่วิ่งมาจาก power เห็นไหม นะครับนี่นี่นี่ เห็นป่ะอ่าวิ่งมาจาก power amp นะครับส่วนอีกเส้นเป็นเสียงกลางนะครับวิ่งขึ้นตู้เสียงกลางนะครับส่วนตู้ อ่าสิบแปดนะครับตะบันหน้าสิบแปดนะครับต่อสายไว้แต่ไม่ได้พ่วงไปนะครับเดี๋ยวหาว่าลักไก่ <laughs> ลักไก่พ่วงไปหาสิบแปดอีกโอ้โหมันดังจังเลยวะโอ้โหมันดังสะเทือนเลยลักไก่นี่หว่าแม่งลายสายจากสิบห้าเข้าสิบแปดนะครับอันนี้ไม่ได้ลักไก่นะครับนะ เรา test อ่าตู้ใบไหนเราก็จะเจาะจงตู้ใบนั้นนะครับเราไม่มีทางลักไก่ที่ว่าจะลายทรงลายสายไปอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราไม่ใช่คนแบบนั้นนะครับ <laughs> นะเราเน้นความจริงนะครับนะก็ test สองใบนี้นะครับตะบันหน้าสิบห้านิ้วนะครับสองใบนี้นะครับนะ อ่าโอเคนะชัดเจนนะครับโอเค นะก็สองใบนี้สเปคไม่เท่ากันนะครับตัวล่างวอยสองนิ้วครึ่งตัวบนวอยสามนิ้วนะครับคนละยี่ห้อด้วยนะครับนะกัดเป็นรูนะครับก็ทำความสะอาดนะครับดูดฝุ่นดูดล้างออกให้นะครับแล้วก็ปะให้นะครับนะปะให้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบมาเทสกันนะครับว่าดังเป็นยังไงนะครับส่วนเสียงกลางก็เหมือนเดิมนะครับสี่ใบที่ผมต่อทิ้งไว้แต่ผมไม่ได้เปิดแรงนะครับเปิดเบาๆนะครับให้มันครัวเครือครัวเครือกับสิบห้าถ้าเราไปเปิดเสียงกลางแรงรับประกันเสียงกลางข่มสิบห้า สองใบแน่นอนนะครับเราก็จะเปิดให้มันบางๆนะครับเราเด่นมาที่เบสนะครับเบสตะบันหน้าสิบห้านิ้วนะครับนะสิบแปดไม่ต้องฟังแล้วมั้ง <laughs> สิบแปดฟังบ่อยแล้วหลายๆคลิปแล้วสิบแปดโหมีทุกคลิปอยู่แล้วนะครับนะนานๆจะมีสิบห้าหลงมาทีหนึ่งนะก็จัดสิบให้เต็มที่ไปนะครับนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ขากล้องนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดให้ฟังในบ้านนะครับพอดี power amp มันอยู่ในบ้านนะครับผมลากสายไหมลากสายมานี่รวมๆแล้วก็ตกประมาณสิบห้าเมตร นะครับนะ power amp อยู่ในบ้านนะครับเนี่ยเปิดอยู่ไฟสว่างสว่างอยู่นู่นเนี่ยซูมไปดิอ่าเห็นไหม อ่าสว่างอยู่นู่นนะครับ แล้วก็ลากสายออกจากหลังคา <laughs> วิ่งโอ้ลากพื้นมานี่สายไฟนี่เป็นสีเดียวกับพื้นดินไปแล้วนะครับสีส้มมาแล้วนานแล้วครับเป็นปีๆแล้วก็ถือว่าอึดอยู่นะครับนะสายไฟเนี่ยอึดมากเลยนะครับมองแถบไม่รู้นะอันไหนบวกไหนลบต้องสังเกตเอา <laughs> นะก็ลากมาประมาณสิบห้าเมตรจากตัว power amp นะครับก็ ประมาณนั้นอ่ะโอเคนะครับ นะขออนุญาตใส่ขากล้องแล้วกันอืม อึ๊บ อ่าโอเค ขยับขาดีๆก่อน อืม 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 โอเคนะครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน โอเคนะครับนะ มันตรงนี้อัดบันทึกเป็นแนวตั้งก็ดีเนาะ <laughs> นะโอเค นะครับ นะ ไอ้มะขางเอ้ย <laughs> ไม่ใช่มะขาง ไอ้เนี่ยมันเป็นที่ก่อฟืนเอ้ยเขาเรียกไงนะคนแถวนี้เรียกเออที่ก่อไฟเนี่ยแหละครับนะคือคนแถวนี้ คนแถวนี้เขาจะเน้นก่อไฟในทุกๆเย็นนะครับทุกตอนเย็นคือเขาจะก่อไฟก็มานั่งผิงกันนะครับเกาะวางไว้อย่างเงี้ยครับของพ่อตาแม่ยายผมนะครับ <laughs> นะก็คนทางนี้คนทางนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คนทางนี้หรอกคือเขตนี้นะครับเขตนี้มันเป็นเขตเขตหนาวเนาะนะเขตหนาวก็ยังไงอะ เอ่อคือมันอยู่บนดอยนะครับอุณหภูมิทางนี้มันจะเย็นเย็นกว่าข้างล่างนะครับก็คืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนใหญ่นะครับกลับบ้านมาก็จะผิงไฟ ผิงไฟคราวนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนโรคติดต่อนะคือมันผิงกันมาชั่วลูกชั่วหลานนะคืออ่ะ คือง่ายๆยังไงพูดไงผมจะพูดไงผมเป็นคนภาคกลางดิ คือยังไงคือ เอาง่ายๆคือ อุณหภูมินี้เนี่ยครับจะหนาวในช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนช่วงเดือนเมษาเนี่ยเอาตีว่าประมาณเดือนกับเดือนครึ่งเนี่ยมันจะร้อนจัดอยู่ประมาณไม่เกินสี่สิบองศา <laughs> ก็ผมผมให้สุดๆเลยนะไม่เกินสี่สิบแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสามสิบ สามสิบห้านะครับสามสิบ สามสิบห้า สี่สิบเนี่ยคือมันจะร้อนประมาณเดือนสองเดือนเท่านั้นแหละครับร้อนจัดประมาณเดือนสองเดือนนะครับส่วนใหญ่ก็ จะฝนนะครับฝนฝนเยอะอยู่แล้วก็หนาวเยอะอยู่นะครับคือได้ฝนปุ๊บอุณหภูมิลบทันทีนะครับนะอุณหภูมิลดลงทันทีเลยคือฝนตกเนี่ยจัดว่าหนาวนะครับบ้านเราฝนตกตากฝนได้ก็มันก็ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะบ้านข้างล่างนะทางภาคกลางนะทางภาคเหนือคือบนดอยพูดบนดอยพูดถึงบนดอยคือ ฝนตกมาเนี่ยมันก็จะหนาวแล้วก็คือง่ายเราตีง่ายเลยจะฝนไม่ฝนก็หนาว <laughs> คืออุณหภูมิทางเนี้ยมันจะเย็นกว่าข้างล่างนะครับคนทางเนี้ยเขาก็นิยมนิยมผิงไฟกันนะครับเขาจะมีไม้เนี่ยไปตัดจากป่ามาเห็นปะตัดจากป่ามาก็จะมาทำการผิงไฟกันทุกๆเย็นนะครับตอนเย็นมั่งตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้างคราวนี้ คือตอนผิงไปนานๆนานๆเขาเรียกอาการติดไงอาการติดไม่ได้ผิงไม่ได้ต่อให้ไม่หนาวกูก็ต้องผิง <laughs> นะต่อให้ไม่หนาวก็ต้องผิงนะผมก็แปลกนะคือเฮ้ยหน้าร้อนยังผิงไฟเหรอวะหน้าฝนยังผิงไฟอีกเหรออะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่เชิงว่าหนาวคือมันเย็นเขาเรียกว่ามันเย็นเย็นอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบกว่าองศาก็คือณตอนนี้ที่ผมคุยอยู่ตอนเนี้ยผมกำลังพูดอยู่เนี้ยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณไม่เกินยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณนี้ก็ถามว่าเย็นๆนะสำหรับผมผมว่าโอเคแต่คนทางนี้คือเขาติดการผิงไฟอ่าเขาติดการผิงไฟคือเขาต้องผิงคราวเนี้ยเขาก็จะหาที่ผิงก็จะมีที่ประจำของเขาแต่นี่ที่ประจำผม <laughs> ผมจับจองไปแล้ว <laughs> นะครับนะคือผมจับจองมาแล้วมันก็เลยไม่มีที่ผิงเขาเลยมาผิงหน้าตู้ผมเนี่ยแหละก็คือไอ้ตรงเนี้ยก็อย่าไปยุ่งเขาไว้ที่เดิมเขาเนี่ยแหละเขาจะผิงอยู่ตรงเนี้ยคือมีเก้าองเก้าอี้วางเงี้ยนั่งผิงไฟล้อมวงคุยกันแล้วก็ผิงไฟไปประมาณนี้อ่าผมก็ไว้เงี้ยเดี๋ยวผมจะเขย่าให้ขี้เถ้าขึ้นเหมือนกัน <laughs> นะโอเคนะครับนะเดี๋ยวหาว่าเออผม อ่าจัดฉากอีกนะครับจริงๆไม่จัดฉากหรอกไอไอที่ผิงไฟมันอยู่ตรงนี้แล้วก็เลยวางไว้เงี้ยไม่อยากขยับไปไหนเดี๋ยวมัน มันตากฝนตากน้ำค้างแล้วมันเออจะมีปัญหาอีกผมไม่อยาก <laughs> ไม่อยากจะคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นะโอเคอ่ะโอเคนะคุยกันมาเยอะแล้วเอ้าลองเสียงกันเลยดีกว่านะอ่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดินไปละอืมโอเคโอเคไปละ โอเคนะครับก็ ใช้งานได้นะครับ พร้อมส่งพร้อมส่งนะครับใช้งานได้พร้อมส่งนะครับก็ โอเคนะครับนะใช้เวลาในการทดสอบประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นพอดีเฮียเทพเฮียเทพ <laughs> มารับของด้วยพอดีนะครับค่อยว่ากัน นะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะกันนะครับนะพอดีมีลูกค้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็วันนี้ เอาเท่านี้พอนะครับเดี๋ยวดอกมันจะร่วงนะครับพอดีสเปคมันค่อนข้างจะต่ำนะครับสิบห้านิ้วตะบันหน้านะครับตัวล่างก็วอยสองนิ้วครึ่งตัวบนสามนิ้ว นะครับนะอืมเอาเท่านี้พอแล้วกันนะครับก็ ไม่มีอะไรละ <laughs> ยังไงก็ขอจบคลิปไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีคลิปวิดีโอต่อไปก็จะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับนะกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ